สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปที่แล้วเราพาทำกลวยเนาะวันไอคลิปนี้เราก็จะพาทำดอกมะเขือนะคะ ดอกมะเขือเนี่ยจะไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นดอกมะเขือในแบบของเรานะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่าสวยไหมแต่ก็ แต่ก็พอดูได้อยู่นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะใช้ ลวดกำมะหยี่นะคะ วันนี้เราใช้สองสีนี้ สีเหลืองนะคะสำหรับทำเกสรแล้วก็สีม่วงอ่อน หรือว่าจะใช้สีม่วงเข้มก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลย อันดับแรกต้องมาต่อลวดกันก่อนนะคะ วิธีการต่อลวดก็คือ พาดอย่างนี้แล้วก็หมุนเลย ให้เขาเข้ากันได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆต้องหาอะไรก็ได้ประกงปากกาอะไรก็ได้นะ ที่มันมีแท่งขนาดประมาณนี้ ความใหญ่ประมาณหัวแม่มือนะ ของเราจะเป็นด้ามแปรง แปรงปัดหน้านะคะ เราจะเหลือปลายลวดไว้ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็ม้วนเลย เราจะม้วนทั้งหมดหกรอบนะ ตอนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราจะให้ปมตรงนี้นะคะ ที่เราต่อ เราจะให้ปมตรงที่เราต่อลวดนะคะ ให้อยู่ด้านล่างนะ ก็คือให้มันอยู่ตรงที่เราจะ บิดลวดพอดีเลย พอได้หกรอบแล้วเราก็จะบิดลวดอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วอย่าเพิ่งเอาออกนะ เราต้องทำเกสรก่อน เกสรก็คือทำง่ายๆนะ เราจะ หักลวดนะคะ ประมาณหนึ่งข้อนิ้วมือนะ อย่างนี้ ฟึบ แล้วก็หักลงมาอีกรอบนึง มันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน แล้วก็ เอาปลายลวดนี้ม้วนบิดบิดนะคะ อย่างนี้เลย แล้วก็ตัด แล้วก็มันจะมีลวดอันนึงที่ยังไม่ได้ตัดเนาะ เราก็ตัดออก ชึบ มันก็จะเป็นเกสรสามอัน แบบนี้นะคะ พอได้เกสรแล้วเราก็จะเอา กลีบดอกตรงนี้ออกจาก แล้วเราก็จะเอาปลายลวดที่ยาวนะคะ สอดเข้าไปในรู อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ ดึงให้แน่นนะคะ แล้วก็เอาเกสรมาใส่ตรงกลาง พอได้ใส่เกสรตรงกลางแล้วก็บิดลวดนะคะ บิดลวดสีม่วง บิดบิดบิด พอ บิดประมาณสามรอบก็ได้นะคะ แล้วก็ เอาหักลวดรวมกันอย่างนี้นะ แล้วก็บิดกับปลายลวดสีเหลืองรวมกันเลย ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตา จากนั้นเราก็จะแกะกลีบออก ในนี้มันจะมีทั้งหมดหกกลีบนะ เราทำไว้หกกลีบ แล้วก็แกะออกทีละกลีบ คลี่ออกนะคะ อย่างนี้ คลี่ออกเสร็จแล้วเราก็จะทำการบิดนะ ก็คือ ทำการบิดอย่างนี้ บิดกลีบนะคะ กลีบดอก พอบิดครบหกกลีบแล้วเราก็จะมาจัดเกสรให้เขาอยู่ตรงกลางนิดนึง ให้เขามีความแผ่เราก็จัดเสร็จแล้วเราจะมาบีบตรงปลายนะคะ ตรงปลายนี้ บีบให้เขาแหลมๆ บีบให้เขาแหลมๆก่อนเนาะ เพื่อนๆคิดว่าใกล้จะเหมือนหรือยังคะ จากนั้นเราก็ดัด เรียบใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะ แต่ยังไม่เรียบ เรียบร้อย นี่คือจัดดอกเสร็จใช่ไหม เราก็จะมาทำให้เขาเหมือนดอกไม้นิดนึง เอาเทปพันก้านมาพันนะคะ พันไปเรื่อยๆเลยนะคะ พันไม่ให้เห็นว่าเป็นลวดสีม่วง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกมะเขือ เพื่อนๆคิดว่าไงคะ เหมือนไหม ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย